สวัสดีครับ เจอกันยามเช้านะครับเพื่อนๆ อากาศแจ่มใสนะครับ หลังจากฝนตกกันมาหลายวันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ จะพามาแนะนำการขอไฟฟ้าเพื่อการเกษตรเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นก็คือพื้นที่ที่เราจะทำการเกษตรให้มี ใบสำเนาที่เราครอบครองที่ดินอะไรประมาณนี้ครับ เป็นโฉนดสำเนาโฉนดที่ดินหรือนสสามกหรือถ้าเป็นปปทห้าอะไรก็ให้ให้เป็นสำเนาที่ว่าเราครอบครองครับ หรือเราอาจจะไปเช่าที่เขาก็ได้ครับ แต่สำเนานั้นต้องมีใบยินยอมให้ใช้พื้นที่ครับ ประมาณนั้นครับผม สอง เราต้องมี ไม่ไม่สองก็แล้วกัน เราต้องมี เรามีเสาไฟฟ้าอยู่หน้าที่ตัวเองไหม หรือว่าเสาไฟฟ้าอยู่ห่าง เจ้าหน้าที่จะถามเรานะครับ ถ้าอยู่ข้างหน้าจะสะดวกกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ห่างจากที่เราต้องผ่านที่แปลงอื่น จะต้องมีหนังสือยินยอมให้สายไฟผ่านที่คนอื่นครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาภายหลังนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแนะนำนะครับ ก่อนที่เราจะไป อ่า จะไปยื่นหนังสือ ถ้าท่านมีตามที่ที่แนะนำมาแล้วนะครับ แนะนำก็คือตามที่แนะนำคือมีเอกสารมีที่มีอะไรอยู่ประมาณนี้ มีเสาไฟอยู่ไม่ไกลที่ตัวเอง สามารถติดตั้ง กล่อง control ได้เลยนะครับ แล้วไปยื่นหนังสือนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เรามาติดตั้งกล่อง ภาษาช่างก็คือกล่อง control นะครับ ติดตั้งเสร็จ แล้วเรานำเอกสารดังที่แนะนำไปนะไปยื่นที่การไฟฟ้านะครับ นี่ครับกล่อง control ของผมอยู่ราคาหลักไม่เกิน หนึ่งพัน บาท เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้แสงสว่างนะครับเพื่อนๆ ผมใช้เพื่อสูบน้ำโดยเฉพาะครับช่วงนี้ครับ ฝนแรงนะครับ เราไปยื่นหรือถ้ายังไม่มั่นใจไปไปขอเอกสารก่อนครับ แล้วทางเจ้าหน้าที่จะให้เอกสารมาพร้อมคำแนะนำนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราไปยื่นตรงจุดนี้ปุ๊บ ถ้าเจ้าหน้าที่บอกว่าติดตั้งแล้ว ก็จะลดขั้นตอนตรงที่ว่า เดี๋ยวเขาบอกว่า ประมาณ สองสาม วันจะเข้าไปตรวจ นี่ถ้าเราต่อสายไฟเสร็จแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีกล่อง control ปุ๊บเราเข้าไปยื่น ถ้าเกิดช่างมาเร็วเราคือยังไม่เสร็จครับ อ่า เพื่อนๆลองพิจารณาครับว่าติดก่อนหรือว่าจะไปยื่นหนังสือก่อน ถ้ายื่นหนังสือก่อนเขาแนะนำมาเราก็บอกว่าเรายังไม่ได้ติดตั้ง เราอ่าจึงค่อยมาติดตั้งไอ้กล่องตัวนี้นะครับ พอยื่นหนังสือเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจกล่องของผมก็คือสายดินไม่ผ่านนะครับนี่ครับ สายดินของผมเล็กไปนะครับ มาตรวจครั้งแรกนะครับ หลังจากเรายื่นเอกสารอยู่ประมาณ สองสาม วันเจ้าหน้าที่ก็นัดวันประมาณ สาม วันนะครับ คอยรับโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นี่ผมเปลี่ยนเป็นสายใหญ่นะครับ จากที่เจ้าหน้าที่แนะนำนะครับ ผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนเรียบร้อยครับ นอกนั้นถูกต้องหมด เจ้าหน้าที่ก็แนะนำดีมากนะครับ เขตของผมนะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์แล้วก็รวดเร็วด้วยครับ ผมยังได้ยินว่าเขตอื่นยังมี มีมีช้านะครับ แต่ที่ผมอยู่เร็วครับ ขั้นตอนก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ติดตั้ง control ก่อนแล้วไปยื่นหนังสือ ก็จะได้ทำเดี๋ยวนั้นเลยครับ แต่ถ้าเรายังไม่ไม่ได้ติดได้เอกสารมา บอกว่าเดี๋ยวกลับไปติดตั้ง แล้วเราค่อยไปยื่นใหม่ก็จะเป็นสองครั้ง ครั้งที่สามพอช่างตรวจเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะครับ ช่างจะให้เอกสารว่าเนี่ยเอาไปยื่นชำระค่าธรรมเนียม ก็คือว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พอเราไปชำระค่าเราได้ชำระเงินเสร็จปุ๊บ ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ช่างจะบอกว่าเดี๋ยวจะไปติดตั้งมิเตอร์ให้อยู่ประมาณกี่วัน เดี๋ยวช่างนัดเองครับ ไม่เกินสามวันครับ เขตผมนะครับ ก็ใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกๆนะครับ เราไปยื่นผมไม่ได้ขออนุญาตประมาณนี้ครับผมใช้ไลน์ตั้งก็
สองค่ะ เชิญหมายเลขสอง
ขออนุญาต การไฟฟ้าด้วยนะครับ
ร้อยสิบ
เผื่อเป็นเกร็ดความรู้ดีๆครับเดี๋ยวนี้เป็นระบบคอมพิวเตอร์เลยครับรวดเร็วมากว่าเนี่ยเส้นทางเราจะไปติดตั้งอยู่แถวไหนเสาตรงไหนอะไรเขาจะถามเรามันจะตรงเป๊ะเลยนะครับ
แปดที่ช่อง
ถ้ามีเสาหน้าที่ก็เราก็บอกว่าจุดเนี้ยน่ะอยู่หน้าที่เราแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
เชิญหมายเลขสอง
ใช้เวลา เท่าที่ผมอยู่นั่นไม่เกินสิบนาทีก็เสร็จนะครับเร็วมากครับเพื่อนๆ
ร้อย สิบ หก ที่ช่องบริการสองค่ะ เชิญหมายเลขสองร้อย
อันนี้ยังคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เราขอนะครับ
สิบ หก ที่ช่องบริการสองค่ะ
รับเรื่องนะครับ ไม่เกินสิบนาทีครับ หรือว่าช้าสุดผมว่าไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ รวดเร็วมากนะครับเพื่อนๆ แล้วอ่าตอนนี้นี่คือผมให้ช่างมาปรับปรุงสายดินครับ คือเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่กว่าเก่านะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนของเราก็คือมีสายดินไม่ผ่านครับ ใช้อะไรปิดให้ คือกันฝนสาดอะไร safety เรา safety ตัวเราเองด้วยนะครับ สายดินก็คือ กันไฟฟ้ารั่วนะครับ พอเสร็จจากนี้ก็คือ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะได้เอกสาร
หลังจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ มาตรวจสอบ กล่องที่เราต่อไว้นะครับ ผมใช้คำว่ากล่องแล้วกันนะครับ หลังจากเราไปยื่น เขาจะมีเอกสารนี่มาตรวจสอบแล้วนะครับ พร้อมเจ้าหน้าที่ของผมคือ สายดินไม่ผ่านนะครับ จุดไหนไม่ผ่านเขาก็จะ แนะนำเราอีกทีนึง แล้วก็ให้เรา ปรับปรุงแก้ไข แล้วเขาจะนัดวันมาตรวจอีกครั้งหนึ่งสรุปวันนี้ผ่านแล้วนะครับ สายดินผมก็ผ่านเพราะ ล่าสุดสายดินผมเล็กไปนะครับ สายดินคือกันไฟฟ้าดูดเนี่ยประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เสร็จผ่าน แล้วนำใบนี้ไปชำระอ่าเงินค่ามิเตอร์แล้วกันค่าหม้อนะครับ ที่การไฟฟ้านะครับ ที่เรายื่นขอนะครับ ไปกันเลย
ถึงแล้วนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ รวดเร็วมากนะครับเพื่อนๆ รวดเร็วจริงๆนะครับ ไม่เหมือนอ่าเมื่อก่อนนะครับ พอมาถึงนี่แล้วเราก็เข้าไปชำระค่าธรรมเนียม เสร็จ จะ มีข้อความบอกว่า ประมาณ สองสาม วัน หรือเขาไปติดตั้งโดยที่เราไม่ได้อยู่กับหม้อไออยู่กับที่เรานะครับ ก็จะมีข้อความส่งไปว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เสร็จขั้นตอนแล้วนะครับเพื่อนๆ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามก็ได้นะครับ ได้ระบบดิจิตอลด้วยนะครับ เป็นหม้อที่ รุ่นใหม่ครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามาขอไฟเพื่อการเกษตรครับ เดี๋ยวนี้น้ำเป็นที่จำเป็นนะครับ ต้องใช้ไฟนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ